เกือบจะงานเข้าอีกรอบค่ะสำหรับสาวแตงโมภัทรธิดา ที่ล่าสุดมีคนอ้างชื่อสาวโม โพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก ว่า ขอบคุณแฟนคลับที่ให้กำลังใจ พร้อมโจมตีแฟนคลับหนุ่มโตโน่แบบแรงเวอร์ว่าโง่หลงศิลปินจนไม่ลืมหูลืมตา งานนี้ร้อนถึงสาวโมรีบออกมาเคลียร์ด่วน
อยากจะให้ทุกคนติดตาม ไอ จี กับ Facebook ของโมเท่านั้น แล้วก็อ่านเฉพาะในสิ่งที่ตัวโมเองจริงๆเนี่ยได้เขียนลงไป อันนั้นคือความจริงใจและความถูกต้องทั้งหมดที่โมกลั่นกรอง แล้วก็ทบทวนแล้วก่อนที่จะเขียน เพราะฉะนั้นอันอื่นไม่ว่าจะเชียร์หรือว่าจะว่าหรือว่าจะโยงอะไรเกี่ยวกับโมก็ตามเนี่ยอย่าไปเชื่อค่ะ เพราะว่าไม่ใช่โมต้องขอโทษแทนที่แบบบางทีคนที่รักโมจนเกินไปต้องไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนอะไรแบบนี้โมเชื่อว่าคนไทยสมัยนี้มีวิจารณญาณนะคะ แล้วก็เป็นคนที่พอจะแยกแยะออกได้
ส่วนก่อนหน้าที่สาวแตงโมได้ออกมาชี้แจงถึงความสัมพันธ์กับโตโน่ด้วยน้ำตาที่คลอเบ้า ก็มีคนมาว่าเฟกแกล้งทำจริงหรือเปล่าสาวโม
เป็นการเล่าข่าวมากกว่า เพราะว่าตัวโมเองไม่เคยได้ยินกระแสนี้เลยค่ะ ทุกคนก็อย่างที่เห็นภาพวันนั้นก็คือ พี่ๆนักข่าวก็น้ำตาซึมตามโมโมคงหลอกใครไม่ได้ขนาดนั้น